เอตทัคคะในทางพระพุทธศาสนา หมวดภิกษุณี เสนอ ตอนที่5พระนันทาเถรี เอตทัคคะในฝ่ายผู้เพ่งด้วยฌาน พระนันทาเถรีเป็นพระธิดาของพระเจ้าสุโธทนะกับพระนางมหาประชาบดีโคตมี เป็นพระกนิษฐภคินีของเจ้าชายนันทะ พระนามเดิมว่านันทา แต่เพราะนางมีพระสิริโฉมงดงามยิ่งนัก น่าทัศนาน่ารักน่าเลื่อมใส พระประยุรญาติจึงพากันเรียกว่า รูปนันทาบ้าง อภิรูปนันทาบ้าง ชนบทกัลยาณีบ้าง เมื่อเจ้าชายสิทธัตถะผู้นับเนื่องเป็นพระเชษฐาของพระนางเสด็จออกบรรพชาได้ตรัสรู้เป็นพระสัพพัญญูพุทธเจ้าแล้ว เสด็จมาโปรดพระประยุรญาติณพระนครกบิลพัส เทศนาสั่งสอนให้ได้บรรลุมรรคผลตามวาสนาบารมี ทรงนำพาสากยกุมารทั้งหลายมีพระนันทะพระราหุล และพระภัททิยะเป็นต้นออกบรรพชา ครั้นการต่อมา พระเจ้าสุโธทนะมหาราชพุทธบิดาเสด็จเข้าสู่พระนิพพานแล้ว พระนางมหาประชาบดีโคตมีพระมารดาและพระนางยโสธราพิมพาพระมารดาของพระราหุลต่างก็พาสากิยกุมารีออกบรรพชาในพระพุทธศาสนาด้วยกันทั้งสิ้น นางจึงมีพระดำริว่าเหลือแต่เราเพียงผู้เดียวประหนึ่งไร้ญาติขาดมิตรจะมีประโยชน์อะไรกับการดำรงชีวิตในฆราวาสวิสัย สมควรที่เราจะไปบวชตามพระประยุรญาติผู้ใหญ่ของเราจะประเสริฐกว่า เมื่อพระนางมีพระดำริดังนี้แล้วจึงจัดเตรียมผ้ากาสาวพัสเสด็จไปสู่สำนักพระมหาประชาบดีโคตมีเถรี กราบแทบเท้ากล่าวขอบรรพชาอุปสมบท พระเถรีก็โปรดให้บรรพชาตามปรารถนาแต่การบวชของพระนางนั้น มิใช่บวชด้วยความศรัทธาแต่อาศัยความรักในหมู่ญาติจึงออกบวชครั้นบวชแล้ว พระรูปนันทาเถรีได้ทราบว่า พระพุทธองค์ทรงตำหนิติเตียนเรื่องรูปกาย จึงไม่กล้าเข้าไปเฝ้าพระศาสดาเพื่อรับพระโอวาท เมื่อถึงวาระที่ตนจะต้องไปรับพระโอวาทก็สั่งให้ภิกษุณีรูปอื่นไปรับแทน พระบรมศาสดาทรงทราบว่าพระนางหลงมัวเมาในพระสิริโฉมของตนเองจึงตรัสรับสั่งว่า ต่อแต่นี้ไป ภิกษุณีทั้งหลายต้องมารับโอวาทด้วยตนเองจะส่งภิกษุณีรูปอื่นมารับแทนไม่ได้ตั้งแต่นั้นพระรูปานันทาเถรีไม่มีทางอื่นที่จะหลีกเลี่ยงไปได้จึงจำเป็นและจำใจไปรับพระโอวาททั้งที่ไม่ปรารถนา ไปเฝ้าพระบรมศาสดาพร้อมกับภิกษุณีทั้งหลายแต่ไม่กล้าแม้กระทั่งจะนั่งอยู่แถวหน้าจึงนั่งหลบอยู่ด้านหลัง พระพุทธองค์ทรงเนรมิตรูปหญิงสาววัยรุ่นคนหนึ่งให้มีรูปสิริโฉมงดงามที่สุดที่จะหาหญิงใดในปฐพีมาเปรียบได้ ให้หญิงนั้นดูประหนึ่งว่าถือพัดวีชนีถวายงานพัดอยู่เบื้องหลังของพระพุทธองค์ และให้สามารถมองเห็นได้เฉพาะพระพุทธองค์กับพระรูปานันทาเถรีเท่านั้น พระรูปานันทาเถรีได้เห็นหญิงงามรูปเนรมิตนั้นแล้วก็คิดว่า เราหลงผิดคิดมัวเมาอยู่ในรูปโฉมของตนเองโดยใช่เหตุ จึงมิกล้ามาเฝ้าพระพุทธองค์หญิงคนนี้มีความสนิทสนมอยู่ในสำนักพระบรมศาสดารูปโฉมของเรานั้นเทียบไม่ได้ส่วนเสี้ยวที่16ของหญิงนี้เลย ดูนางช่างงามยิ่งนักผมก็สวยหน้าผากก็สวยหน้าตาก็สวยทุกสิ่งทุกอย่างช่างสวยงามพร้อมทั้งหมดเมื่อพระรูปานันทาเถรีกำลังเพลิดเพลินชื่นชมโฉมของรูปหญิงนั้นพระพุทธองค์ทรงอธิษฐานให้รูปหญิงนั้นปรากฏอยู่ในวัยต่างๆตั้งแต่เป็นหญิงสาววัยรุ่น เป็นหญิงสาววัยมีลูกหนึ่งคน มีลูกสองคนจนถึงวัยกลางคนวัยชราและวัยแก่ง่อมผมงอกฟันหักหลังค่อม และล้มตายลงในขณะนั้น ร่างกายมีหมู่หนอนมาชอนชัยเจาะกินเหลือแต่โครงกระดูกพระพุทธองค์ทรงทราบว่า พระรูปนันทาเถรีเกิดความสังเวชสลดจิตเบื่อหน่ายในรูปกายที่ตนยึดถือแล้วจึงตรัสว่า ดูก่อนนันทา เธอจงดูอัตภาพร่างกาย อันเป็นเหมือนเมืองแห่งกระดูกนี้ อัฐินังนักขรัง อันกระสับกระส่าย ไม่สะอาดอันบูดเน่านี้เถิด เธอจงอบรมจิตให้แน่วแน่มั่นคง มีอารมณ์เดียวในอสุภกรรมฐาน จงถอนมานะละทิฏฐิให้ได้แล้วจิตใจของเธอก็จะสงบ จงดูว่ารูปนี้เป็นฉันใด รูปของเธอก็เป็นฉันนั้น รูปของเธอเป็นฉันใดรูปนี้ก็เป็นฉันนั้น รูปอันมีกลิ่นเหม็นบูดเน่านี้ย่อมเป็นที่เพลิดเพลินอย่างยิ่งของผู้โง่เขลาทั้งหลาย พระรูปนันทาเถรีทรงกระแสจิตไปตามพระพุทธดำรัส เมื่อจบลงก็สิ้นกิเลสาสวะบรรลุพระอรหัตผลเป็นพระอเสขบุคคลในพระพุทธศาสนา ปรากฏว่า เมื่อพระนางสำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้วเป็นผู้มีความชำนิชำนาญพิเศษในการเพ่งด้วยฌาน ด้วยเหตุนี้พระบรมศาสดาจึงทรงยกย่องพระนาง ไว้ในตำแหน่งเอตทัคคะเป็นผู้เลิศกว่าภิกษุณีทั้งหลายในฝ่ายผู้เพ่งด้วยฌานหรือผู้ทรงฌาน